วันนี้เราขอนำเสนอ อีกเมนูหนึ่ง ที่มีรสชาติความอร่อย ไม่แพ้เมนูใด ๆ ที่ผ่านมาเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือ ปลาผัดพริก และต่อจากนี้ไปเราจะผัดแบบไหน มีวิธีการและวัตถุดิบอะไรบ้าง ก็รับชมในคลิปไปด้วยกันเลยครับ วัตถุดิบแรกคือเนื้อปลา เราจะแล่เอาแต่เนื้อและหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งเมนูนี้เราใช้เนื้อปลาสวายมาทำ อีกหนึ่งวัตถุดิบคือ พริกหยวกหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเอาเนื้อปลา มาผสมกับแป้งทอดกรอบ เพื่อที่เราจะนำไปทำการทอด เมื่อน้ำมันเดือดได้ที่แล้ว เราโรยแป้งลงไปเล็กน้อยเพื่อเวลาทอดจะไม่ติดกระทะ เราจะทำการทอดจนกระทั่ง ปลาเขาสุกแล้วก็พักเตรียมไว้ ก็จะได้หน้าตาปลาที่เราทอดประมาณนี้ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบหลักได้แล้ว เราจะตั้งกระทะติดไฟใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมสับลงไป ใส่ผักชีลงไปแล้วก็ตามไปด้วยพริกสดหั่นใส่ลงไป แล้วก็มาผัดทุกอย่างให้มีกลิ่นหอม ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำเอาปลาที่เราทอดเตรียมไว้ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันสักหน่อย แล้วจะนำเอาพริกหยวกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันก่อนที่จะมาทำการปรุงรส ด้วยน้ำตาลผงปรุงรสและรสดี น้ำปลาน้ำมันหอย และซอสปรุงรส จากนั้นเราจะมาผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จะผัดแค่ให้พริกหยวกพอนุ่มๆ แล้วก็จะใส่ต้นหอมลงไป ผัดให้เข้ากันอีกทีก็เรียบร้อย แล้วเราก็ได้หน้าตามาประมาณนี้ และก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้ว เมนูนี้บอกได้เลยว่าไม่มีกลิ่นคาวของปลาแน่นอน กับรสชาติที่กลมกล่อมมาก ไม่เผ็ดจนเกินไป เด็กรับประทานได้ผู้ใหญ่รับประทานดี ซึ่งต่อไปก็พร้อมแล้วกับอาหารมื้อนี้ เมนูนี้บอกได้เลยว่าไม่กลิ่นคาวของปลาแน่นอน